สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ฝนตกทั้งวันนะครับอ่ะใครที่ <laughs> ออกไปทำงานไม่ได้ ใครที่ฝนตกแล้วไม่รู้จะไปไหนนะครับอ่ะมาดูคลิปเสี่ยอ้วนกันนะครับ เสี่ยอ้วนก็อัปเดตให้ดูกันนะครับ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ วันนี้อัปเดตรอบ 2 รอบ 3 นะครับอ่ะก็อยากออกมาขอบคุณนะครับ FC นะครับที่เข้ามาดูรถวันที่ฝนตกนะครับ แล้วก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนเลยนะครับ ก็เป็น FC สุโขทัยนะครับหนึ่งท่านนะครับ ก็มัดจำ MU49 นะครับ แล้วก็เป็น FC จากขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นชุมแพนะครับ มัดจำยันมา YM 351A นะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC จากหนองบัวลำพูนะครับกำลังจะมัดจำ <laughs> โซลิด75 แรงนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ กลับไปเอาเอกสารอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ขอบคุณ FC ที่จะมาดูรถของเสี่ยอ้วนวันพรุ่งนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ฝนน่าจะตกทั้งวันนะครับแล้วก็พายุเข้านะครับ ก็ใครไม่ได้ไปไหนนะครับ ใครที่อยู่บ้านเฉยๆนะครับอ่ะมานั่งดูคลิปเสี่ยอ้วนกัน หรือไม่นะครับ ก็ขับรถออกมาเที่ยวหาเสี่ยอ้วนกันนะครับ ชวนคุณภรรยา ชวนผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเข้ามาดูรถนะครับ <laughs> เจ้านายสั่งบอกว่าซื้อได้ซื้อได้เราก็จะได้ซื้อนะครับ อย่ามาคนเดียวนะครับ อย่าแอบมานะครับ ต้องชวนแม่บ้านมาด้วยนะครับ ชวนผู้มีอำนาจในการจ่ายเงินมาด้วยนะครับแล้วก็จะได้อุดหนุนรถเสี่ยอ้วนนะครับ ซื้อรถสวยๆไปจอดบ้านนะครับอ่ะใครที่มีความพร้อมนะครับ ใครที่ยังสนใจในรถแทรกเตอร์นะครับอ่ะจัดโปรจัดโปรนะ จอดอยู่ใหญ่ๆ คันใหญ่ ๆ นะครับ ก็จัดโปรนะครับ M8540 เสี่ยอ้วนจะมีทั้งหมด 3 คันเลยนะครับอ่ะมีคันอยู่ 500,000 กว่าบาทก็มีนะครับ M8540 นะครับ จะมีอยู่ 3 คันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ มีอยู่นี่ 1 คันแล้ว เดี๋ยวเข้ามาพรุ่งนี้ก็จะมารีวิวพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มีทั้งหมด 3 คันนะครับสำหรับ M8540 นะครับ แล้วก็ L นะครับ 4018 นะครับเสี่ยอ้วนมีทั้งหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ10 คันนะครับ ราคาต่ำสุด 295,000 บาทนะครับ 36 แรงมี 1 คันนะครับ ราคาต่ำสุดเป็นตัว SP ด้วย 220,000 บาทนะครับแล้วก็นี่ L5018 นะครับ ตัวนี้กระทะล้อนะครับ สีเทาๆนะครับ ตัวสีเข้มๆนะครับL5018 SP คันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับ จัดโปรให้เลยนะครับ ซื้อสด 560,000 บาท ซื้อผ่อนดาวเริ่มต้นที่ซื้อสด <laughs> ซื้อผ่อนดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทกลืนน้ำลายตัวเองงง ใครสนใจนะครับก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับ L 5018 SP นะครับอ่ะคันที่ถูกสุดในร้านนะครับ L 5018 SP นะครับ 450,000 บาท เสี่ยอ้วนมีให้เลือกอยู่ เยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ จัดโปรกันเยอะเลยนะครับนี่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีถูก 360,000ด้วยอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับ L 5018 SP แล้วก็ อ่ะต่อมา ด้วยยันมา YM 351 YM 357นะครับ เป็นรถที่เสี่ยอ้วนภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลยนะครับ ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลย เสนอว่ายังไงเนาะฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ <laughs> เป็นรถที่เสี่ยอ้วนจัดโปรฟรีดาวน์ได้นะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับ ยันมา YM ฟรีดาวน์นะยันมา YM ฟรีดาวน์นะครับ ใครที่พร้อมใครที่สนใจนะครับ มารับโปรฟรีดาวน์กันนะครับ 094 706 4430 นะครับ มารับโปรฟรีดาวน์เลยนะ YM นะครับฟรีดาวน์นะครับ ก็ มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ราคาพิเศษนะครับ YM 357A ราคา 360,000 บาทนะครับอ่ะมี 1 คันนะ รับประกันให้ด้วย 3 เดือนนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับYM เสร็จก็ต้องต่อด้วย EF มีคนเดาถูกเยอะเลยนะครับ <laughs> เสี่ยอ้วนก็จะเดินมามุมนี้นะครับแล้วคุยเรื่อง EF 514 <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะบอกว่าจัดโปรจัดโปรเหมือนเดิม <laughs> 295,000 บาทนะครับ EF 514 ครับ จัดโปรเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงราคาปกติที่ไม่ใช่หน้าฝนนะFC คงจำได้นะครับ ลูกค้าคงจำได้ เสี่ยอ้วนขายอยู่ 360,000 370,000เป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะวันนี้เอา 295 มาฝาก เอา 295 มาฝาก ใครพร้อม ใครมีความ อยากได้รถในช่วงนี้นะครับ เป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับอ่ะสั่งให้เซฟว่าทำยังไงก็ได้ ใส่หน้ากากสวยๆนะครับ ใส่ท่อไอเสียสวยๆเก็บล้อสีดำดุมสีแดงหรือมัก ชอบล้อ กระทะล้อสีทองเหมือนเดิมก็สั่งได้นะครับอ่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับใครมีความพร้อมใครที่สนใจใครที่อยากได้ 094 706 4430 นะครับ อ่ะก็รถคีบอ้อยครับมี 2 คันนะ 303,000 แล้วก็ 280,000 บาทนะครับอ่ะเข้ามาอุดหนุนได้ครับเป็น 50 แรงนะครับ แล้วก็เป็นยันมา45 นะ แล้วก็มีพรุ่งนี้นะครับมีรถที่ราคาประหยัดนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ เป็นยันมามา 2 คันนะครับ เป็นยันมามา 2 คันยันมา35 แรงนะครับ 95,000 นะครับ ยันมา 20 แรงนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นนี่แหละครับ 4-5 หมื่นหรือ 65,000อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเซลล์อ้วนรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ สนใจ อยากได้นะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ 706 4430 นะครับ รถแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะใครที่นอนดูคลิปเสี่ยอ้วนอยู่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ <laughs> ขอให้เมียอนุญาตซื้อรถให้เสี่ยอ้วน ไปจอดบ้านสักคันนะครับหรือใครจะนอนฝันเห็นหวยนะครับอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ค่อยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้จะขายรถหรือจะคุยเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะใครที่สนใจรถแทรกเตอร์สวยๆนะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ รถเราก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้ก็โทรมานะครับ ชอบคันไหนก็โทรมานะครับ รถให้เลือกเยอะเลยนะครับ มีดาวน์ต่ำๆมีฟรีดาวน์มีขายเงินสดราคาพิเศษ มีทุกอย่างให้เลือกนะครับ มีความ <laughs> อยากขายมากๆเลยนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ ขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ